วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
เนาะ แต่สินสอดยอดแวงผมก็บ่ทันได้เห็นได้ฮู้เด้อนี่เด้อ อาจสิว่างกันจังได๋ดอกพอเอามาเพิ่นติล่ะ ไอ้ คอยทั้งพิธีบาสี เออทั้งนั้นตัว อาศัยขันเงินขันทองขันเงินขันคำ สินสอดยอดแวง เออมาค่าราคากันเท่าใดก็มาเปิดเผยกันบัดนี้ เออเนาะ มีหยังมีหยังก็ให้ว่ามีเงินมีทองว่ากันเท่าใดก็มาปงกันนี่ล่ะเพิ่นสิถ่ายภาพเอาไว้เป็นสักขีพยาน
เป็นอัคคีพยานไว้เห็นตัวเนาะ
เนาะ เออเฒ่าแก่เห็นสุผู้สุคน
ไอ้เราแก้ทางผู้หญิงก็เสียล่ะ
เออ เออ เพิ่นว่ามีเงินก็มีทองเลยเนาะ เออ <laughs> เอาควรแล้วติ เออเอาเฮ็ดเบิ่งหม้องใดสิงามใช้สร้างภาพเฮาก็เตรียมไว้เด้อ อ่า เออนี่อันนี้ยาสวาโมโห เอา ตกลงเงินนี่แต่งกันจักบาทครับนี่ จักหมื่น อืม อืม อ่า แล้วก็แสนหนึ่ง บ่ดังๆเลยไม่ แสนหนึ่งบ่ดังกับพี่น้องสิบ่ได้ยินฮะเป็นหยังมาสิตอบบ่ถูกเนาะ เออแสนหนึ่งพี่น้องจำไว้เด้อเพิ่นมีสินสอดยอดแบ่งมาแสนหนึ่งเนาะที่นี่ทองเหลือเท่าใด เออทองหนึ่งบาทเนาะอันนี้คือเอ่อสินับก่อนบ่แม่เจ้าภาพนี่เอ่อมีแม่ดอกสินับก่อนบ่หรือว่าโอเคกันเลยบ่ต้องนับ ไม่เอา เราได้รับสินสอดยอดบอลเต็มเนาะ คิดว่าบ่พอบ่บ่พ้องเนาะ ไอ้เอา แม่แม่เจ้าท่องไว้ให้ เออเออเจ้าท่องไว้ให้เพิ่นคล้องใช่ล่ะ โอ้ว่าพี่น้องเจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าบ่าวไปให้ลูกคล้องเลยก็จะได้นำกันที่ตบมือให้นั่นนะ อ่าเอาแล้วเนาะเอากันสั้นกับ เห็นเอาลูกดอกเจ้าของอย่าให้บอกกัน เอาแล้วไป
ดวงเบ้าเนาะ
บ่มีหยังดอกให้ฮู้ทุกคน
ดวงเบ้า
แล้วเราไป ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา ขันตำราบ่ดีกับพี่น้องไก่ว่าบ่ดี ขันคนสวดบ่ดีไก่พี่น้องว่าดีนั่นไง มันจึงสิแม่นเนาะเออบอกกันง่ายๆครับ มาเด้อคนเอ้ย คนขุนหารแม่นเท่าสังขีบให้มาคูณมาเด้อคนเอ้ย ให้รีบนำเอาขวนขึ้นมาอย่าให้เที่ยวพ่อแม่เจ้านงเหี่ยวไปหาทั้งตายายและปู่ย่าพากันอื่นซีซัวเอาขวน อาว่าอัจฉาหิติขวนเจ้าจุงเข้ามา ดาราลูกแม่นี่ว่าบ่ว่าเป็นวันดีวันที่สีสีเศร้าโศกวันที่สีเศร้าซื่นเป็นวันดีลื่นลำโลภา เอาคนคนเจ้ามาคนเจ้ามาเจริญสินสมบัติเท่าทั่วการทั่วทั่วการละนานชั่วชีวาฝนตกมา อาฝนตก ขั้นฝนตกเจ้าอย่าไปกินน้ำห้อยกะหอกขั้นแดดออกเจ้าอย่าไปกินน้ำห้อยงัวห้อยกล้วย อาแม่เจ้าจงขนขวยมักมักมักใดยาได้เจ้าทุนให้เจ้าทุนน้ำนม เจ้าใหญ่มาแม่เจ้าสอนให้หูเก่าหูยาสีหูแม่กังแข้งให้หมูเจ้ากินนม ทิ้ง อดอกลำดวนและดอกแก้วบานบ่แล้วคือคือคือดอกไม้สามปีอันบานมีสีมี บ้านมีสีเมียงมาสะพาดสะพาดเครื่องหน้านา สะพาดเครื่องหน้าหน้าแม่เจ้าจึงชวนสาวสำน้อยฝูงสำน้อยเขาหลินอยู่แซวแซว อาแม่จึง
ที่ไหน บอกว่าสิได้แล้วแม่หลวงเอ้ย เออว่าได้ดองแดงเออพอใหญ่หลวงกับไก่นี่มือละสิบเทียกับมีอยู่นี่ เออ ไปพุ่นกินปลามาเพียกินเข่า เออน้องเอ้ยเอาเจ้า อาจันน่ะเออเอาจะใครขาวพ่อมันดีไปแกนคำของใหญ่อะไรเจ้าเบ้าอีกไปเจ้าสาวอีก เออ เอา บักนายก้อนเมียมึงอะนะ เออ ใส่ เป็นสิริมงคลคล้องก็ได้ว่าคล้องก็ได้คือเจ้าละยกกับใจยกกับใจเอาเอาคล้องลูกเขยก่อน
เออเอาเอา
แต่คล้องคล้องลูกเขยก่อนเออ เออหายแมว
ตอนช่วงเขาผูกแขนเนี่ย
เออเอาตะกี้พอพังกับพอว่าน่ะ อยู่จักว่าสู้คนหน่อยอยู่จักอยู่แหละแต่ว่ามัน เออสาวเออ
เดียวเดียวกับพ่อ
อ่า
เอา
เออป้อนแล้วก็หอมแก้มกันน้ำ เออแขนเต้าใกล้แขนนางเนาะ มันเป็นยังไงนะลูก
หอมกันอยู่ทาง
เออ ก็เจ้าเฮ็ดขีดตามข้องขีดสิบสองข้องสิบสี่ขีดขีดเฮ็ดมีข้องเขียนเนี่ยลูกเอ้ย เอา แต่มันแก้มกัน
เขาหอมแก้มกัน
เอาได้เอ้ย หอมแก้มเมียยังว่านะ จับตากล้องเห็นป่ะเนี่ย ตากล้องสิจับอีหลาเม่งก็มา เออเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวเออหอมเองตัวกล้องตากล้องเขาสิจับ เออจะทำละตั้งผัวหักเมียแพง เอออยู่ต่อกันไป เอาเวลาก้มหัวลงต่ำๆยังไงเออ มันมีหมอนเมื่อเดียวเดียวมันนี่แม่ ไป เออ ไปลูก อ่าผูกทันทีนะเอาวันนั้นแหละผูก ผูกขางนะเพีย เพื่อนเจ้าบ่าวเอามูเจ้าญาติเจ้าบ่าวเขามาทางนี้ที่คือเห็นตอนนี้ อ่า เอาเอาเอามาร่วมกันแล้วเอาลงใส่กันเดียวกันละ เออเงิน
เฝ้าว่าไม่หนอไปเฝ้าไปผูก
เอา